พระสูตรในชุดอนาคามีนี่ถือว่าทำ ทำประโยชน์ได้มากแล้วก็ทำให้เราเข้าใจภาพ อะไรต่ออะไรได้มากขึ้น ทำให้เราเข้าใจถึง ถึงความจริงที่ที่มันมีอยู่ปรากฏอยู่คือเรื่องของ ของความที่เราไปคิดไปนึก อะไรเป็นผู้ที่เคลื่อนไปมา และการเคลื่อนไปมามันเป็นยังไงมันมีการดับมันมีการเกิดและใครเป็นคนที่เข้าไปยึด จิตมโนวิญญาณนี้ ก็ทำให้เห็นภาพรวมของการประพฤติปฏิบัติทั้งหมดเนี่ย จริงๆแล้วมันก็ ก็เป็นเรื่องของการที่ทำยังไงจะไม่ให้วิญญาณเนี่ยมันไป ไปตั้งอยู่ในผืนนาหรือมันไปสร้างภพ ซึ่งเราก็จะเห็นว่า มันคือ ภพใหม่ชาติใหม่จริงๆโดยที่ไม่ ไม่ต้องอาศัย ปุพเพนิวาสานุสติญาณหรือจุตูปปาตญาณ อาศัยความเข้าใจในความเป็นสักกายะ สักกายะสักกายันตะคือความ ความเป็นตัวเราของเรา เพราะความเป็นตัวเรา